สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะฮะเซลล์หนวด thorauto นะครับผมวันนี้นะผมพาสุดหล่อของเรานะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะที่ต้องเรียกได้ว่ายอดฮิตตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับเดือนเมษายนนี้นะฮะผม4ฟรีนั่นก็คือนะครับผมฟรีประกันเครื่องเกียร์ฟรีแรกเลยนะครับฟรีที่2นะฮะฟรีจัดนะครับฟรีที่3ฟรีโอนนะครับส่วนฟรีที่4เนี่ยฟรีพรม diamond cut รอบคันนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นกล้องบันทึกหน้าจอนะครับกล้องถอยกล้องหน้าก็ได้หมดใครที่ชื่นชอบนะครับหารถ PPV ขนาดใหญ่รถ7ที่นั่งรถครอบครัวไว้ใช้ ผมบอกได้เลยว่ามาดูคลิปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพามารับชมเลยนะฮะตัวยอดฮิตนะครับ PPV ขนาดใหญ่ 7 ที่นั่งนะฮะตัวนี้นะครับ Toyota Fortuner นะฮะโฉม Minor Change 2.4 รุ่น V โฉมปี 2021 ได้หน้า Minor Change นะครับหน้าใหม่เป็นหน้า Leader นะคันนี้สวยมากออกห้างป้ายแดงนะฮะล้าน 4นะครับแต่พอมาเป็นมือ 2 อยู่ที่ thorauto เหลือเพียงแค่ 1,099,000 บาทเท่านั้น หายไป 400,000 แสดงว่าพี่นะครับประหยัดไปแล้ว 400,000 แต่พี่ได้รถใหม่เหมือนป้ายแดงไว้ใช้ได้เลย คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริง แล้วที่สำคัญเลยคือนะครับคันนี้เป็น 4x4 ด้วย ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปสุดนะครับ 2.4V เครื่องยนต์ 2.4 สภาพเนี่ยสวยกริบเลย เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับด้านหน้าเดี๋ยวผมสาธยายให้ฟังนะครับพี่ๆนะนี่ไฟ bi-beam LED นะครับเปิดปรับอัตโนมัตินะฮะมาพร้อมกับปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติด้วยเช่นกัน ไฟ line guiding นะครับนี่สวยๆเป็นเส้น LED ต้องบอกเลยว่า Fortuner เป็น Full LED หมดแล้วนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น LED แล้วเรียบร้อยนะฮะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ4ตำแหน่งด้านหน้า แล้วก็กล้อง360องศารอบคัน ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีคันนี้เนี่ยล้ำสมัยตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะครับใครที่เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับผมอยากได้ออปชันฟังก์ชันที่มันล้นๆนะฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะเลขทะเบียนนี้เลยนะครับพี่ๆนะ2ขอไข่ถอถุงนะครับ6850 กรุงเทพมหานครนะฮะเรามาดูตัวโฉมกระจังด้านหน้ากันบ้างนะครับเป็นสีดำเป็น piano black แบบนี้ ต้องบอกเลยว่ารถที่ thorauto นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไมล์มาแน่นอน แล้วไมล์ที่สำคัญเลยคือไมล์แท้นะพี่ๆไมล์150,000 โลนะครับเนี่ยกันชนด้านหน้าไม่มีรอยชนรอยเฉี่ยวเลยพี่ๆนะครับไฟเลี้ยวเป็น LED นี่ฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมคมสวยกริบนะครับไม่มีรอยบุบรอยเชื่อมรอยตัดแต่งมาแน่นอนนะฮะรอยต่อตัวรถแนบสนิทกันเรามาดูเรื่องซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีคิ้วซุ้มล้อมาด้วยนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะแล้วแม็กเขาให้เป็นแม็กอัลลอยขอบ 18 นิ้วสีเทานะครับผมยางเป็นกู๊ดเยียร์ปี 2023 ทั้งหมด 4 เส้น ผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะฮะและดูนะครับซุ้มล้อโป่งล้อขนาดใหญ่ ช่วงหน้านะครับโช้คอัพนะฮะแยกอิสระนะครับช่วงหน้า โช้คปีกนกนะครับระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA เนี่ยมีครบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความปลอดภัยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่เอาไว้ใช้ภายในครอบครัวนะครับผมกระจกเดิมแท้นะครับปั๊ม Toyota มาติดฟิล์มให้แล้วรอบคันฟิล์มไม่ลอกไม่เสื่อมสภาพ แล้วกระจกหูช้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นเส้น LED แบบนี้นะครับมาพร้อมกับกล้อง360องศาอีกต่างหากผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถให้พี่สังเกตนะฮะไล่เรียงกันสวยมาก ไม่มีรอยบุบเลยบันไดเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะครับมือเปิดประตูได้สีโครเมียมแบบนี้มาพร้อมกุญแจแบบ Smart Entry Keyless เดี๋ยวผมให้ดูภายในนิดนึงนะครับโครงสร้างตัวรถเนี่ยโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าสวยกริบนะฮะแล้วภายในสีดำสวยๆแบบนี้เบาะหนังนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับพับไฟฟ้ากระดูกงูสปอร์ตเป็นอาร์คพี่ๆไล่เรียงกันดูนะ สวยมากๆนะฮะกลมแบบนี้เลยไม่มีรอยคมนะสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานต้องคมกลมแบบนี้เลยนะครับ trick ในการดูรถมือสองนะฮะดูโครงสร้างเป็นหลักนะที่สำคัญนะครับเรื่องน็อตเสาบีพวกนี้นะฮะน็อตต้องไม่มีรอยขยับนะครับน็อตกลอนประตูนะฮะเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 จุด 4ตำแหน่งนะน็อตยึดนะครับเราดูให้ครบเลยนะฮะสภาพตัวรถเนี่ยต้องเนี้ยบนะฮะพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะสนใจอยากจะออกรถนะครับผมโทรมาหาผมได้เลยมีบริการส่งมอบรถสไลด์ให้หรือบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับด้านหลังสวยๆแบบนี้ระบบดิสเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อนะไฟด้านท้ายนะครับเป็นลาย guiding แบบเส้น LED นะครับไฟท้ายสวยมากนะสำหรับตัว minor change นะฮะไฟ LED นะครับ Full LED หมดเลยทั้งหน้าและหลังนะครับ กระจกนะฮะด้านหลังเนี่ย เดิมแท้ Toyota ไล่ฟงไล่ฝ้าใช้งานได้ปกตินี่ต้องปั๊มเดิมแท้ Toyota แบบนี้เลยที่ปัดน้ำฝนนะครับครีบฉลาม shark fin ไฟเบรกดวงที่ 3 ครบเลยคันนี้นะครับแล้วเส้นโครเมียมผิวพรรณอย่างนี้สวยๆแบบนี้นะครับปั๊ม Fortuner มาขนาดใหญ่เลยที่สำคัญเลยนะครับพี่ๆนะตัว 4x4 นะครับจะมีโลโก้ตรงนี้นะฮะ Sigma 4 นะครับเป็นสัญลักษณ์ตัว 4x4 เลยนะฮะใครที่ชอบอยู่นะฮะหารถที่เอาไว้ลุยท่องเที่ยวนะครับออกต่างจังหวัดไปได้ทุกที่ที่มีทางคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะครับและดูฝาท้ายนะครับผมฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยโช้คอัพใช้งานได้ปกติเบาะภายในสะอาดมากคันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าสภาพแรกเข้ายังสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวสปาขัดสีให้ใหม่ผมบอกได้เลยว่าเนียบแน่นอนนะฮะภายในเบาะดำแล้วเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้เรียบเลยนะพี่ๆนี่ปรับพับแขวนได้นะครับเบาะด้านหลังนะ อันนี้คือเสน่ห์ของ Fortuner นะครับพี่ๆท่านไหนนะฮะอยากจะไม่ใช้งานเบาะด้านหลังนะฮะอยากจะเพิ่มพื้นที่การเก็บของเก็บสัมภาระก็สามารถพับเบาะด้านหลังได้ พื้นที่การเก็บของการวางของเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับแผ่นผ้าสักหลาดพวกนี้ยังไม่ขาดตึงๆแล้วดูอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะฮะเรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับพี่ๆนะ ไล่กันมาเลยนะครับน็อตยึดไฟนะฮะต่างๆนะฮะไฟเดิมสแตนเล่นะต้องเป็นยี่ห้อสแตนเล่เท่านั้นนะครับสำหรับ Toyota นะฮะ นี่รางน้ำสปอตนะครับน็อตยึดโช้คนะฮะเนี่ยพวกนี้ต้องคมสวยนะน็อตยึดฝาท้ายก็เช่นกันนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะฮะพี่ๆเราควรจะดูให้ครบนะฮะรถที่ดีคือรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมานะครับผมคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอน จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะฮะพามาดูรอบคันนะครับ นี่เป็นไงพี่ๆสวยไหมรอบคันตรงนี้ด้านหลังเป็นไงล้อคัสซีนะครับ ตรงสวยเลยไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะด้านหลังนะ คัสซีสวยมากนะครับสำหรับคันนี้เบาะด้านหลังปรับพับได้เรียบเลยแล้วก็มีปลั๊กชาร์จไฟนะครับหรือจะเป็นตัว หัวเสียบปลั๊กชาร์จ USB ก็มีให้นะครับผมแอร์ด้านบนนะฮะผมใช้งานได้ปกติแล้วก็ เย็นมากด้วยนะครับสำหรับแอร์ Toyota นะ ตัว Minor Change เนี่ยเบาะเขาจะเป็นสีดำหมดแล้วนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะเบาะภายในนะครับจะเป็นสีดำถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับแต่คันนี้พี่ๆท่านไหนที่ชอบภายในดำเป็นทุนเดิมผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับออปชั่นฟังก์ชัน ตรงแผงประตูฝั่งคนขับนะครับผมกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะฮะออโต้ได้ทุกบาน central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีให้นะครับ ปรับพับกระจกหูช้างเป็นจอยสติ๊กแบบนี้นะครับใช้งานง่ายนะฮะสะดวกสบายแน่นอนแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับหรือคอนโซลต่างๆทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยนะกุญแจเป็นแบบ Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับเหยียบเบรกและกดปุ่ม Push Start ได้เลยพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม นี่แล้วก็ด้านบนเนี่ยสังเกตนะครับเขาจะเป็นลายไม้สีดำเห็นไหมพี่นะ ลายไม้สีดำแบบนี้เลยสวยมากนะครับ Paddle Shift มีให้นะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเปลี่ยนเกียร์ใช้เองนะครับก็มี Paddle Shift ให้ Cruise Control อันนี้เราก็มีให้นะครับผมปรับเรื่องของหน้าจอ TFT ตรงกลางนะครับก็จะอยู่ด้านขวามือด้านซ้ายจะเป็นพวกปรับเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเรืองแสงเลขไมล์ 154,000 โลเท่านั้นเองนะครับกับราคาที่หายไปแล้วกว่า 400,000 พี่ๆแล้วภายในสภาพเหมือนมือหนึ่งเลยจอทัชสกรีนมีครบนะครับผมให้ดูกล้อง360องศารอบคันสวยมากนะฮะนี่เส้นบอกระยะนะครับผมครบเลยนะฮะทำให้การถอยจอดนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น ผมต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์จริงๆนะฮะแอร์เป็นออโต้นะครับผมนี่หน้าจอดิจิตอลแบบนี้แล้วที่สำคัญตัวนี้เป็นขับ4นะครับมีปุ่มนะครับปรับการใช้งานฟังก์ชันนะฮะ ขับ4นะฮะ ขึ้นลงทางลาดชันช่วยนะครับทางลาดชันเนี่ยมีให้ DAC นะฮะหรือจะเป็นตัว outlet charge นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้แบบนี้มีฝาปิดที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับผมหัวเกียร์6 speed นะฮะเกียร์หุ้มหนังสวยๆแบบนี้นะครับ Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะ เบรกนะครับเป็นแบบเบรก manual นะฮะใช้งานได้ง่ายดูแลรักษาง่ายนะฮะ ที่วางแขนพักศอกใช้งานได้จริงนะครับคันนี้เอกสารคู่มืออยู่ครบน้ำมันผมเติมให้แล้วเต็มถังนะครับกระจกเนี่ยตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะครับพี่ๆนะด้านบนนะไฟเป็น LED หมดเลยนะฮะแอร์แบ็กมีให้ถึง7ใบนะครับดูโครงสร้างตัวรถกันแล้วนะฮะให้ดูห้องเครื่องกันด้วยนะครับอันนี้คือรถที่สภาพแรกเข้านะพี่ๆนะต้องบอกก่อนเลยยังไม่ได้สปาทำสีแต่ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยเงียบมากๆนะครับการใช้งานปกติเลยนะฮะไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มของเหลวหยดเยิ้มตามห้องเครื่องแน่นอนเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 2.4 นะครับดีเซลนะฝาโครงฝาเครื่องไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มนะครับพี่ๆนะ นี่เครื่องเสียงเดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับกระปุกเบรก ABS นะครับคอกรองอากาศยางไม่เสื่อมสภาพนะครับระบบภายในเนี่ยผมต้องบอกกันเลยว่าก่อนออกจากผมไปนะครับที่บริษัท thorauto นะฮะดูแล service maintenance ให้ก่อนออกอยู่แล้วนะครับของเหลวเสื่อมสภาพเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะครับหัวเทียนบอดหัวเทียนใช้งานไม่ได้เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะครับ จัดการให้แล้วนะฮะและดูฝาโปร่งพี่ๆไม่เคยแกะไม่เคยขันฝาโปร่งเดิมแท้ปั๊ม toyota แบบนี้นะครับ แผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์คซีลยางพวกนี้สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอันนี้คือต้องอยู่นะครับถ้าไม่อยู่เนี่ยไม่ได้เลยนะไม่ใช่ฝาเดิมแน่นอนซีลด้านข้างพวกนี้นะฮะน็อตนี่เราดู 4 ตัวนะครับนี่ด้านหน้านะน็อตยึดฝาโปร่งและดูโครงสร้างพี่ๆนะครับด้านข้างปีกนกนะฮะ แผ่นเพจตัวนี้นะครับต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มรถนะฮะบอกเลขโครงเลขเครื่องนะครับต้องตรงกันเท่านั้นนะครับคานนะฮะ ด้านหน้าไล่เรียงกันมาเลยคานหม้อน้ำตรงสวยเลยสภาพเนี้ยบแบบนี้นะครับใครที่สนใจนะครับ Toyota Fortuner นะครับโฉม Minor Change นะผมต้องบอกเลยว่ารีบเลยนะครับผมคันนี้นะฮะมีคันเดียวนะ ราคาดีสุดๆหายไป 400,000 พี่ๆได้ Fortuner โฉม Minor Change ไปขับนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับรายละเอียดการผ่อนหรือว่าโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะส่วนรถของแถมมีให้แน่นอนสำหรับพี่ๆที่จะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ